สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับหมูก้อนทอดทรงเครื่อง เครื่องแน่นๆจุกๆแบบนี้เลยนะคะทำง่ายมากๆค่ะ ทานเล่นหรือว่าทานกับข้าวก็ได้นะคะ สูตรนี้เจ๊ปานเน้นผักหลายอย่าง เผื่อเอาไว้สำหรับเป็นของว่างทานเล่นให้เด็กๆด้วยนะคะ เรามาเริ่มเตรียมวัตถุดิบกันก่อนเลยค่ะ เจ๊ปานใช้หมูสะโพกนะคะนำมาบดแบบนี้เพื่อที่จะทำเป็นหมูสับค่ะ เครื่องปั่นตัวนี้แรงมากเลยค่ะ ใช้ดีมากๆ ปั่นแป๊บเดียวก็ได้หมูบดเหมือนไปซื้อเลยค่ะ สะดวกมากๆ และนำเห็ดหอมแห้งมาแช่น้ำจนนิ่ม แล้วนำมาบดให้ละเอียดเช่นกันค่ะ ความละเอียดประมาณนี้พอแล้วนะคะ หมูก้อนทอดเจ๊ปานใส่วุ้นเส้นด้วยค่ะนำวุ้นเส้นมาบดนะคะ ไม่ต้องนำไปหั่นให้ยุ่งยากค่ะ ปั่นแป๊บเดียววุ้นเส้นก็ละเอียดใช้ได้แล้วค่ะ เครื่องปั่นตัวนี้เขามีใบมีดให้เราเลือกหลายแบบค่ะ เจ๊ปานจะใส่แบบนำมาสไลด์ผักนะคะนำกะหล่ำปีใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปั่นนะคะกะหล่ำปีก็กลายเป็นเส้นแบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาหั่นเลยค่ะ ผลงานกะหล่ำปีของเราก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ พร้อมนำไปทำสลัดหรือนำไปทำอย่างอื่นได้สะดวกมากๆค่ะ เสร็จแล้วเจ๊ปานจะเปลี่ยนใบมีดนะคะสำหรับนำมาซอยแครอททรงเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นรูเล็กๆแบบนี้ค่ะ เราจะใส่แครอทลงไปในเครื่องเลยนะคะ แล้วก็ทำการปั่นแค่ชั่วพริบตาก็ได้แครอทเป็นเส้นๆแบบนี้เลยค่ะ ซอยง่ายๆเลยนะคะ สะดวกมากๆ เดี๋ยวเจ๊ปานจะใส่รายละเอียดเครื่องปั่นรุ่นนี้ไว้ในคอมเมนต์แรกนะคะ เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว เราจะนำทุกอย่างมาหมักรวมกันค่ะ เริ่มจากหมูบดที่เราบดนะคะ วุ้นเส้น กะหล่ำปีซอย เห็ดหอม และสุดท้ายแครอทซอยค่ะ ปรุงรสง่ายๆด้วยแป้งมัน น้ำมันหอย ซอสถั่วเหลือง ตอกไข่ลงไป1ฟองค่ะ แล้วก็โรยพริกไทยหน่อยนะคะ เพิ่มความหอม เสร็จแล้วคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้าเนื้อกันเลยนะคะ คลุกเคล้าจนกะหล่ำปีนุ่ม แครอทและทุกอย่างรวมตัวกันเป็นก้อนแบบนี้ เป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ แล้วหาจานแบนๆมา1ใบนะคะ โรยแป้งทอดกรอบลงไปให้ทั่วเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วเราจะค่อยๆปั้นหมูก้อนที่เราหมักเอาไว้นะคะ ให้เป็นก้อนกลมแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถปั้นตามขนาดที่พอใจเลยนะคะ เจ๊ปานเอาแบบ1ลูกจุกๆเลยค่ะ ปั้นหมูเป็นก้อนได้แล้ว วางลงไปในจานที่เราใส่แป้งทอดกรอบเอาไว้นะคะ เวลาทอดแป้งจะได้ไม่ติดกระทะค่ะ ค่อยๆโรยแป้งแห้งๆให้ทั่วหมูก้อนเลยนะคะ ค่อยๆทำเพลินๆไปนะคะ เจ๊ปานทำได้หลายลูกมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วตั้งกระทะใส่น้ำมัน พร้อมทอดแล้วค่ะ น้ำมันร้อนแล้วหย่อนหมูก้อนลงไปทอดเลยค่ะ ตอนนี้เจ๊ปานจะปรับเป็นไฟกลางนะคะ เพราะว่าถ้าไฟแรงเกินไป เดี๋ยวหมูก้อนก็จะไหม้ ข้างในจะไม่สุก ด้านล่างหมูก้อนเริ่มร้อนแล้ว เราจะกลับด้านนะคะ เพื่อให้เขาสุกทั่วเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ หมูก้อนไม่ติดกระทะ และรูปทรงกลมสวยงาม เพราะว่าเรานำแป้งทอดกรอบมาคลุกก่อนที่จะนำมาทอดแบบนี้เลยค่ะ เป็นเคล็ดลับง่ายๆในการทอดของทอดไม่ให้ติดกระทะ แล้วให้รูปทรงสวยงามค่ะ สามารถนำไปใช้กับปลาก็ได้นะคะ นำปลาทั้งตัวมาคลุกกับแป้งแห้งๆก่อนค่ะ เวลาทอดจะได้สวยงาม ตอนนี้หมูก้อนก็สุกทั่วแล้วนะคะ นำขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ ตอนนี้หอมไปทั่วบ้าน ลูกกลมๆน่าทานมากเลยค่ะ จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ทานกับซอสพริกซอสมะเขือเทศหรือน้ำจิ้มบ๊วย น้ำจิ้มไก่ได้ทุกน้ำจิ้มเลยค่ะ หน้าตาข้างในก็เป็นแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เครื่องแน่นๆจุกๆเลยค่ะ น่าทานมากๆ เป็นของทอดทานเล่น ทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยนะคะ สามารถนำไปต่อยอดทำขายได้ด้วยค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปทานหมูก้อนทอดทรงเครื่องก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อย ขอบคุณมากค่ะ